ยาคุมหญ้ายี่ห้อนี่แหละที่บ่สบายสีอิดนี่นะนี่เลยทุกคนนี่นี่ด้านหลังมัน ยี่ห้อนี่แหละ <laughs> ที่มันเด็ดให้ตายเบิด ผ่านใหญ่มาซอยได้บ่นี่
โอ้ได้การอะไรเนาะ
กำลังลงมือกะลาย จะได้แล้วเฮิงแล้วบ่เจ้า
แล้วว่านนี่ ตอนเช้า
โอ
เขาก็เข้ามาเลยเขาก็
้ โม่ฮักกันแล้วก็ไปพักผ่อนเนาะ
แสดงความเสียใจนำแล้วว่าไปเอ้ยว่าไปบ่ได้ โทรหากันมันก็โทรยาก
เออบ่ตีกัน
มันไทยฮุดแหละอันนี้
เขาไทยหน้าดำเขาต้องใช้หูดเด้
นี่ อันนี้สำคัญ
มันมาวดแล้วก็เกลือมันซะ กราบสบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเพื่อนทุกคน มื้อนี้ก็ออกมาหน้าตัวเองนะทุกคนมื้อนี้ออกมาดำหน้าตัวเองได้มื้อนี้เพราะว่าเฮาเกกะมาแต่นั่งลาวแหละเมื่อวานนี้นะมื้อนี้ก็เลยสิมาดำหน้าตัวเองกำลังสิเริ่มดำมื้อนี้มื้อแรกเลยทุกคน ดำกับนายพันกับปูสองคนนะกะสี่ร้อยนี่สิดำจากมื้อนะมันจังสิเบิดนี่ นี่แหละเฮาสิดำกาแนวเขาตัวนี้ก่อนนะที่เฮาตัดใบนี่ เฉพาะกาตัวนี้ก็ร้อยป้ายนะทุกคนนี่ร้อยเจ็ดสิบสองเอ้ยแม่นบ่วะ เออแม่นร้อยหกสิบสองแล้วร้อยหกสิบสองหมัดเลยทุกคนเฉพาะกะเขาตัวนี้ นี่แหละสิไปดำ ให้ตัวนั้นให้ที่ในพันกระปูไทยเลยทุกคน ให้หน้าหยอดเท่าอะไรนี่มันบ่ออกเขาก็เลยไทยทับดำเลยนะเดี๋ยวจะได้สนะ คนกะขึ้นรถเข็นไปดำบัดนี้ดำสองคนนี่แหละ อยู่มาแล้วก็มันอันนั้นมันขวบนะบ่นะมันลงเครื่องหนึ่งนี่เด้ยังเครื่องหนึ่งลูกชายเพิ่นก็คนมาซอยแม่ โอ้ข้างละหนึ่งข้างละสองบ่ลูกขึ้นมาเก่งแถมมันหนักเอาข้างละมัดติลูก เออ เอาข้างละมัดลูกมันหนัก คนมาให้แม่เด้อเจ้าเด้อคนมากองไว้นี่เด้อลูกเด้อแม่สิลงดำเลยเด้อ เออใส่ได้ลูกข่อยโอเคของเรือเราสบายเพิ่นขาดนะทุกคนฟังนี่ในพานใหญ่เพิ่นก็มาอีกได้มื้อนี้หั่นเด้กับได้คนผู้หนึ่งนะได้คนงานผู้หนึ่งหั่นเด้ คนงานบ้านเฮาเพิ่นมาผู้หนึ่ง ในพานใหญ่กินเขาอยู่ ในพานใหญ่มาเฮ้ย ในพานใหญ่มา
ได้พักผ่อนหรือบ่เนาะ
จัก คือจังได้ยินว่าฮักกันแล้วบ่ของตัวเองกันเลย มาแหละ <laughs> อย่าไปทันละพักผ่อนใช่แล้วทุกคนในพานใหญ่กันเลยเฮาได้ไปซอยเพิ่นมือเดียวเพราะว่าเฮาค้าอะเด้เราบ่ค้าเฮาก็ไปซอยเพิ่นคือกันแล้วเพราะว่าเฮาติดเวียกงานอันจำเป็นเลยทุกคนเอาบัดนี้ลงดำก่อนทุกคนบัดนี้ กะไปดำก่อน แกมัดดำก่อนทุกคนบัดนี้ แกเจอบริฟุตดอกดำเฉยเลย บ่รู้ใช่ก็นั่งอยู่กับเทนะ
แต่ยาคุณยายาคาเขา
ได้ผ่านใหญ่มาซอยอยู่ได้อมื้อนี้
โอ้ได้การอะไรเนาะ
ก็ได้ลงมือกะลาย จะได้แล้วเฮิงแล้วบ่เจ้า
แล้วว่านี่ ตอนเช้า
โอ
ขอ้เขามาเลยขอกะ
โมฮักกันแล้วก็ไปพักผ่อนเนาะ
โอ้
เบิ่งแน่ฝีมือในพันกับปูนี่
ขอขอ
<laughs>
แล้วจะว่าหัวคุ้มคุ้มยาคุ้มทั้งเขา
ออบยอบ่ได้คุ้มแต่ยาคุ้มหดเขาบ่มีหยังขึ้นเลยบัดนี้
เฮ็ดแบบนี้ ตาย
นี่แหละนี่นี่เดี๋ยวไทยดำใหม่อีก
ไปมาเบิ่งว่านนี่เขาเขาคิดว่าเคี้ยวเลยแล้วป่ะนี่ห้วยมาเบิ่ง
บ่คันบ่สีดก็เคี้ยว
ที่ว่าเป็นจังซี่วะ
มาสิข่อยออกมาจนตกใจ
เออ
โว้แล้วก็บ่พักผ่อนซ้ำเนาะ มาซอยเลยบัดนี้
เขาก็มาจอบเขาก็เห็นเออนี่ดี
ใครแน่เขาขึ้นไปเขายังเห็น
เออ เขาเห็นเออ เห็นแล้ว เห็นไม่จอบหรอก
โอ้ยค่ะเอาเดี๋ยวไปซอยแต่มือเดียว
เป็นยังนะเข้าใจ
วิทย์หันแล้วก็เฮ็ดจะได้ซะ
เป็นจะได้อยู่ที่
อ่ากับบ่มีไผบัดนี้
อะไรจะว่าไอ
บ่ไปซอยก็จักสิเฮ็ดจังใด
เล่าก็คือบ่ได้อันนั้น
บ่ได้เป็นอิหยังนะ
เออเมื่อนั้นก็เว้ากันอยู่กับข่อยนี่
เจ็บ เจ็บตีนซื่อๆเหยียบเหล็กซื่อๆ
เออเว้ากับข่อยอยู่ บัด พ่อมาไปเสร็จมาว่าเสียหัวเจ้าของก็
ถึงเราถึงเราบ่ตายแล้วก็ย่างบ่ได้คือเก่า
เจ้าของก็ตกใจเป็นไงใช่ไหมว่าจังซั่น บ่ถามพ่อไปแล้วใครบ่เราน่ะบ่ฮู้ มันมาบ่ได้ ตั้งแต่ เอ้า แสดงความเสียใจนำแล้วว่าไปเอ้ยว่าไปบ่ได้ โทรหากันมันก็โทรยาก
เออบ่ตีกันแล้วมันหยา
โทรหากันมันก็โทรยากขึ้นในหน้าข่อยเห็นบ่
สัญญง สัญญาณสัญญาณก็บ่มี
สัญญาณสัญญาณก็บ่มีโอ้ยตายแล้วเจ้าของว่า ซึ่งสิหิน หินก็ว่ามันหกไม่ทางหิน
หกสิบบ่หรือห้าสิบปลายนี่แหละ
โอ้ย เรียกกระเพาะเป็นไงเอ้ย หมดชุดครับ
เออไปส่งไปส่งมาเผื่อแล้วลูก สอดกระเทนะเลยทุกคน กำลังสอดหนาหนึ่งนะ ขึ้นไปเอาอีกคนละหนามัน นี่ดิทุกคน ยาคุมหญ้ายี่ห้อนี่แหละที่บ่สบายสีอิดนี่นะ ซูมิโซย่าอย่างนี้แหละนี่ แบบนี้เลยทุกคนนี่นี่ด้านหลังมัน ยี่ห้อนี้แหละ <laughs> ที่มันเฮ็ดให้ตายเบิดนี่ เจ้าเขาเขาจะพิษรั่วจากไรนั่นนี่ก็คือจังเฮ็ดให้สีดมันสีดเขาว่าเป็นหูนี่ คือว่าตายเบิดนั่นนี่นี่เลย แบบนี้เลยทุกคนนี่ ที่แล้วเลยทุกคนให้ตัวนี้ แป๊บเดียวเนาะหรือว่าบ่เฮิงปานใด
เออ
หม้อเลยหอมเลย
เออลองหนึ่งพี่น้องเอ้ย ไปลองแล้วให้หนึ่งก่อนแล้ว
ให้หนึ่งแล้วนี่ <laughs> บ่แม่นลองแล้วนี่ ให้ก็สี่เหลี่ยมพุ่นนะ อะดิ
มันกะไรเติบได้นี่
พันกระปูขาดอีก ให้หนึ่ง แล้วให้ตัวนั้นคือสีประมาณเพนพอดีเนาะ ให้ที่สองทุกคน นั่นดิยังอีกให้หนึ่ง เอาพันกระปูขาดไว้ เพิ่นยังมือเอาโปมดูดน้ำนะสิมาดูดดำแถวเทียงเพราะว่าอันนี้มันเขาดอที่สิเอาลงให้ใหญ่บ่ได้ สิได้เกี่ยวเขาแข่งน้ำทั้งแข่งฝน
ได้แล้วหู ทางอันนั้น
ว่าปี
ว่าปี
งงว่าปีผู้
จะหักมาเนาะ
งงว่าปีแล้วก็ได้กลับมาหน้าป่งอีก
ทางหลัดเอง
เขาก็เห็นว่าหลายบาทนั่นได้เขาจังเฮ็ดอำนวยความสะดวกให้ ว่าแถวหมอสิสุดมีแต่ได้พังหัวมือแถวนี้ มันเขิน หน้ามันบ่เพียงกัน เรียบร้อยทุกคน มื้อนี้ถือว่าได้ไล่เติบอยู่นะ สี่คนดำ แม่แล้วก็ลงมาแทนบ่สบายนะบ่สบายเพิ่นก็ไถนา คนนี้ได้สิได้อยู่ประมาณสองงานให้ใหญ่หนึ่งเลยทุกคน คันเฉลี่ยใส่กันนะ เพราะว่าให้ใหญ่ตัวนี้คันเฉลี่ยงานหน่อยๆก็สองงานเลยให้ตัวนี้อีกค่ะ สองให้นะสามพุ่นแหละอะคำว่าซ้ำงานบ่ใหญ่ปานใด คันว่างานใหญ่ก็ประมาณสอง ลงพักกันแยงทุกคน นี่ กำลังปรุงบ่ได้มีได้นี่มีบ่เท่านี้เด้ ปีนี้บ่ได้มีผักกระยงผักกระแยงใส่อัน แกงหน่อไม้ นี่ดิ เดี๋ยวออมสิเก็บไปล้างไว้ใส่ตู้นั่นนี่ทุกคน บ่ได้ค่อยมีผักกระแยงถ้าเรากินผักกระแยงกำลังสิได้เก็บนี่นะทุกคนกำลังสิได้กินครั้งแรกนี่ตัวนี้อันใหญ่ขนาดนี้ นี่ เก็บไปใส่ตู้ไว้ ล้างให้มันสะเด็ดน้ำแล้วก็ เอาใส่ตู้ไว้ เพราะว่าเดี๋ยวก็ไถดำแล้วนะนี่ก็บ่ได้มีแล้วนี่ ก็เลยสิเก็บไว้นี่ทุกคน อืมต้นนี้คือต้นใหญ่เลย ไปขึ้นพักผ่อนกินข้าวนั่นทุกคนบัดนี้ เจ้าพอแล้วเฮ็ดอิหยังกินนะตรงแถวนี้โอ้ จักละสิว่าเลย <laughs> ถ้าเป็นมีกะลายก็สิได้ไถดำใหม่เบิดเลยทุกคนมันก็สิดำซ้ำกะเฮานี่แหละ คนนี้ แถวเที่ยงกันในพันกระปูไทย สีดำอยู่นั่นนี่ ไทยแล้วก็สิโป้มน้ำใส่แล้วก็ดำเพราะว่าในพันกระปูเพิ่นเอา เครื่องโป้มน้ำออกมาเลยนะ นี่ดิไทยใหม่อีก <laughs> ปีนี้พอดีอันไทยหน้าสองเถื่อขาดหน้าสองเถื่อต่อให้ ผักแล้วปีนี้
ไปไปเอา
มันบ่ค่อยงาม
แต่มันคุ้มยาแล้วแหละมันยาที่บ่เกิดแล้ว
แล้วแต่ จะไทยก็ไทยแต่ว่ามันบ่ค่อยงามปานใด
ได้แล้วเนาะ
เออ จำสิไทย ไทยเบิดปีปีนี้ไทยบ่แล้วบ่ลาจักเทื่อ เฮ็ดในพันกระปูเฮ็ด
ปีแรกมีประสบการณ์
ประสบการณ์เนาะ
ปีที่สองนี่ประสบการณ์อีก
ประสบการณ์อันใหญ่หลวงเลยนี่ค่ะ เฮ็ด หากใหม่ หากย่าง ไทยไม่เบิดอีกทุกคนนี่ดิ จะเป็นคากเด้บัดนี้ไม่พอแล้วขัวไก่สิแกง ขาไก่หน่อยเนาะ เมืองไก่มันมาเบิดมึงพอแล้วเกลือมันบอก
เขาก็ไป
มันมาเบิดแล้วก็เกลือมันซะ แกงเลยทุกคนนี่ใส่ผักนะบัดนี้ นี่แหละผักอีหุ่มนี่
ใช้สนุกเนาะ
แกงใส่ผักอีหุ่ม
ไปเอาไปลูกไปลาตัวนี้ก็เอาไปเสอะทิมสกันไปยังตัวตุ
บ่ไว้กินต่างหากก็ได้ที่เป็นอย่างเดียวสิกินเอง บ่เป็นสิถิ่มเนาะ
โอ้ยอย่าไปท่องไฟสู้คอยมุ่นเบิด
ใส่ผักแล้วก็คนลงเลย
เพราะว่าเอารถไปใส่แนมแนมฮักหลายหน้าเลยค่ะเบิ่งที่ไฟสู้ผู้มุ่นเบิดถึงมัน
รีบนะบัดนี้
มันสินอนกุกแดะ นอนบนเมื่อมันก็ลุกมาหาเอา กันแม่ว่าจะควบสองควบมันก็พกมาออกมานอนอยู่บนยะนี่ได้
จางเอาเกลือมาใส่น่าจะหน่อยกินข้าวคนเห็ดข้องผ้าพวกผู้ชายมันกินนะเนาะ
นี่แต่ว่าคุก ท่านว่า ท่านว่ากินเขาหรือบ่บ่ลูกเนาะ
กินแกงไก่นั่นแหละ
เขาจะ
เป็นของเฮาแม่กำลังยอ
ต้องอยู่ของ
ลงมือมามาทุกคนมากินข้าวนำกัน กินแกงเห็ดเอ้ยแกงเห็ดใส่กินแกงไก่
ไก่ แกงไก่ต้มไก่นี่กิน กินจบ ใช้ละพามคิดว่าอืมมันไม่หอ
ตอนนั้นตอนประพัดเลย
นั่นเขาก็ให้เขาโยเอา เอาที่พอหน่อยมาก กินนะ บน มีกระบองอันนั้นฮุบมาไว้อีกแล้ว มื่ออื่น
เป็นแบบนี้
มื่อแรกจะสมัคร มื่ออื่นละว่าอีกมื่ออื่นจะสมัคร
ที่บอกเรื่องที่ไหนที่ไหนที่นอกมันไปยังที่นอก มันไปได้
ผักอีตู
เราตั้ง ไปดูนะ คือเป็นท้อง
มันหอดเนี่ย
เอาอะไรอยู่ตกไม่หลับ หรือยังดูอยู่บ่ได้ดูน้ำเพื่อ
ขี้เขาแล้วแล้วก็ลงดำนาต่อนะทุกคนนี่ ในผ่านใหญ่เป็นขาดนะตัวนี้ ตัวนี้เขาโปมหนามมาใส่นะนี่ก็คือกันโปมมาใส่แต่ทางนี้มันนู่นนี่มันเลยบ่ถึงมันถึงแต่ทางนะ ถึงแต่ทางมันมันคอยนะมันดู ดิยังโปมใส่ให้ตัวหลุมอีกนะ นี่แหละสิว่ากันดำก่อนบัดนี้
ตกทุกแห้งน้ำท่วมแล้วไป อืม
ทางหิมมันอยากแข็งทุกคน
โต๊ะอารมณ์เท่จะถึงโง่ขออีหน่อยนี่ ขึ้นมาทุดบริเปลี่ยนได้ที่เขาแบบ
มัน เป็นดินทรายเด้มันมันมีหนามมันก็เลยอยากแข็ง
ได้ลงต่อแข่งคนหันยานมันเป็นไข่เป็นนาว หัน ไปเลยบุญได้แหละ มันจะบอกแต่ก็ไปไต่ต้นไม้ ดอกก็มันหักทับโคตรตายเลย สามารถไม่ใส่อะนะ
ดำด้วยกัน
ใส่หม้องก็เป็นไง
มันแข็ง
คอยหนาใหญ่
ใส่หม้องใส่โง่
แข้งจะเอากินหางเย็น
เปลี่ยนกันติ ตักก็บ่อยากลง แล้วแล้วทุกคน หายตัวนี้รอบแรกนะ นี่ กำลังได้หายหนึ่งรอบแรก ไปลงอีกหายที่สอง จริงๆมันเป็นหายเดียวก็ก็หายนี่แหละแต่ว่าเฮา บ่สบายเพิ่นปานหลัดนะเพราะว่าน้ำมันบ่ถึงถึงๆเด้เฮาบ่ทนทมหัวมือ ก็เลยปานหลัดดินมันบ่เพียงเด้ เอาลงอีกหายที่สองนะ ลงหายที่สามแล้วบัดนี้ทุกคน
มีไฟฟ้า
ตอนแรกลงหายที่สาม
ยากนะก็คน
หายตัวนี้ใหญ่กว่าหมู่ได้หายตัวนี้
มันมาตกแค่มัน เชื่อใจนะ
ถ้าเบิ่งมื้อนี้ว่าสิดำได้จักหมัดมื้อนี้เบิดบ่กะร้อยหกสิบ
เก้าร้อยหกว่าเก้าร้อยหกสิบเอาไว้อยู่ในนี่ฮะ
กะร้อยหกสิบสองหมัด
ไว้อยู่มองเงี้ยได้
เออ
โอ้
มันสิเบิดบ่สิเหลือจักหมัด
คันมดร้อยหกสิบนี่เก่งว่าเก่งเติบได้เด้อ
พอแห้งเลยเนาะ เก่งคือว่าเลย
เออบ่ได้ธรรมดาเลยเก้าร้อยหกสิบฮะ
แม่นหั่นแหละ ได้สามไห้แล้วทุกคนนี่
แม่แล้วลูกปเนี่ยลูกปเนี่ยนี่
โดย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  เจ็กมุกแล้วพอเท้า ลงไห้ที่สี่ตัวนี้ เอาบุกอีกให้มันแล้วไห้ตัวนี้นะ ไห้ที่สามเนาะตัวนี้ห้วยรวมแล้วมันนี้ดำเฮาบ่ได้ได้เป็นท่อผู้บ่ หลายเติบเลยนี่
ก็ร้อยห้าสิบแล้วเติบ
นี่เรียกกะเขาเนี่ยตัวนี้จักสิพอจะบ่พอคันบ่พอก็สิเหลือน้อยหนึ่งนี่แหละ
อันนี้ว่าหน้าให้ได้เพียงหน้าเราไม่น่าพอกันเลย
เอาลงลุยต่อบัดนี้ ยังบ่แรงพอเฒ่าแล้วเมื่อเลยฮอดเวลาแล้วเลยสี่โมงเลย
โอ้เมื่อแล้วบ่ฮะ
เออ
โอ้ลูก
สี่โมงเลยบ่
สี่โมงสิบห้าแล้ว
ตรงเวลาเป๊ะเลยเนาะเราก็เนาะ
เออ สี่โมงสิบห้าสิบหก จำยำมาแรงทุน
แม่บอก ก็โถไปปฏิวัติก็เมียเขาว่ากับลูกก็โถ เดี๋ยวเขาเอานะมีทหารนะก็โทษนะหาลูกเนาะ
อืม
เพิ่นยังบ่ฮู้โตบ่
<laughs> จนจนสั่งลูกมาบอกวันนี้เขาจะได้เมียเอาโหลดอันนี้
เออจะจะได้ผู้ใดเอาโลดเด้อเพิ่นว่า พอต้องคิดคำผู้เดียวเอาล่ะ
ผู้ลูกก็บอกแล้วแล้วเนาะแม่สั่ง
หัว หัวก็มันว่าอีแม่บ่ออกเด้
แล้วตัวแล้วเด็กนก
โอ้ยนางเอ้ยเจ้าของว่ะ ตอนถูกไปโน่น
ยังดีแต่ว่า ตัวไทยตอนนั้นเอาไปว่าไทยฮุดเนาะ
เออ
เพราะเขาไม่ได้ไทยฮุดเด้
เออเออ มันก็บ่ต่างกันเฮาเฮาลืมเฮาลืมเขาให้หนึ่งลงคือหนึ่งเขาหันทั้งไทยหุด
อืม
เออแล้วก็ทั้งไทยคนทั้งขาด
เขาสามเขาสี่ว่าซั่นซะ
อืม
สามเทื่อเขา อันนี้สี่เทื่อ
อืม
เขาเป็นนึง ยาวมัน
บ่ได้ไทยหุดแหล้วอันนี้
เขาไทยหน้าดำเขาต้องใช้หุ่นเด้
นี่
เออ
อันนี้สำคัญกับมาไทยอันนั้นละเด้
เออ
บ่ได้ไทยหุดแล้วยองเลยแหล้ว
ตื่นเทื่อนึง เด็กก็ดียากเลยนะยาบ่เกิดดีนะฮะ
โอ้ยบ่มีดอกถึง
เออ
มีน้ำสำนึงครั้งโอ้ยคัก
ตัดไปเลยเลยนะ
เขาขามันแก่แล้วอันนั้นแหละ จับเป็นมือคุยสัตว์ใส่รถแล้วเกี่ยว ลายมือขึ้นรถแล้วนี่ ทางน้ำรถแล้วนี่
เรียบร้อย ตอนแรกเลยซีไฮซีลองอ่ะ ถือว่าได้ไล่เติบอยู่กาลอย ป้ายร้อยหกสิบสองหมัดได้เรือซ้ำนี่ พอดีเบิดร้อยหกสิบสองหมัดบ่นี่หกสิบเอ็ดอ่ะเนาะ อู้เก่งขนาดได้พานใหญ่มาซอย
ถ้าได้ได้ซ้ำนี่คู่มือคู่มือนี่โอ้ยบ่ได้
<laughs> เรียบร้อย กระดำทำเนี่ยนี่คู่มือประมาณสามมือค่ะวะ
เออ
วิทย์
เจ็ดแล้วแหละกะ
เรียบร้อยเบิดโหลดกา คันได้ดำเนี่ยก็แนมเบิ่งเนี่ยก็ก็ยังติดไปนำนั่นทุกคนแนมเบิ่งก็คือยังเคี้ยวไปนำแน่ค่ะเด้ จะได้ถ้าซาแนมเบิ่งนี่ มันก็เคี้ยวจักหน่อยนะเฮาได้ดำก็พอได้ปิดไปมันมีแต่มาลงเห็ดมุนเบิดนี่ฮักเบิด ไก่ก็ลงตอดกินขี้ก็ดำนาแล้วตัวนี้เดี๋ยวสิออมก็สิไปตัดใบกาก่อนนะทุกคนแต่สำหรับคลิปนี้ก็สิขอจบไว้ส่ำนี้นะ มีแต่ขอบคุณขอบใจหลายๆที่เขามาติดตามและรับชมเบิ่งคลิปเฮาตั้งแต่ต้นจนจบนะทุกคน จะได้ก็ฝากติดตามคลิปต่อไปในเด้อช่วงนี้ก็สิพาเบื่อกันเด้อทุกคนคลิปก็มือลงมือบ่แหละเพราะว่าเฮายังคาดำนานะภายแล้วก็ บ่มีเวลาตัดนะทุกคนสิมาตัดกลางคืนก็บ่พอสิแล้วบัดนี้เฮาเมื่อยเวียกกลางเว็นแล้วนะเฮาก็อยากนอนก่อนบัดนี้ โอเค